ประวัติและปฏิปทา หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปสุดท้ายทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวของหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโมกันครับ หลวงปู่สิงห์ท่านเกิดที่บ้านหนองขอน ตำบลหัวทะเล อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบัน อำเภออำนาจเจริญ ก็ได้แยกออกมาเป็นจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับ หลวงปู่สิงห์ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ ปีฉลู มีนามเดิมว่าสิงห์บุญโท หลวงปู่สิงห์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในสำนักพระอุปชาป้อง ณ วัดหนองขอน ตำบลหัวทะเล อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่ออายุครบบวช ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่พัทธสีมาวัดสุทัศนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ภายหลังอุปสมบทท่านได้ปฏิบัติและเจริญรอยตามโอวาทแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานไว้โดยย่อว่ารุกขมูลเสนาสนะเป็นต้น ท่านได้มุ่งสู่ราวป่าและปฏิบัติตามเยี่ยงพระอริยเจ้าทั้งหลายที่เคยปฏิบัติมา ด้วยวิสัยพุทธบุตร พระอาจารย์สิงห์สามารถรอบรู้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของกิเลสตัณหาได้อย่างแยบยล ด้วยสติปัญญาและกุศโลบายอันยอดเยี่ยม ท่านพิชิตฆ่าเสียซึ่งกิเลสต่างๆที่เข้ามารุมเร้าจิตใจของท่านได้อย่างภาคภูมิ ด้วยความรอบรู้และความสามารถของท่าน จึงทำให้ท่านเป็นผู้นำคณะพระกรรมฐานแห่งยุคนั้น ออกเที่ยวธุดงค์อบรมสั่งสอนประชาชน ให้หันมานับถือพระพุทธศาสนา ยึดมั่นในพระไตรสรณคม น้อมจิตให้หันมาประพฤติปฏิบัติธรรม หลวงปู่สิงห์ได้เข้าถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น และได้ฝึกอบรมสมาธิภาวนากรรมฐานอยู่กับหลวงปู่มั่น จนมีกำลังอันแก่กล้า และเนื่องจากท่านเป็นศิษย์ที่ได้รับความไว้วางใจจากหลวงปู่มั่นเป็นอย่างมาก หลวงปู่มั่นจึงได้แยกย้ายไปอบรมสั่งสอนประชาชน หลวงปู่สิงห์ท่านเป็นพระที่สามารถให้อุบายธรรมแก่บรรดาลูกศิษย์โดยไม่ว่าผู้ใดติดขัดปัญหาธรรมแล้วท่านจะแนะนำอุบายให้พิจารณาจนกระจ่างแจ่มใสเลยทีเดียว ด้วยอำนาจญาณวิเศษและสามารถรู้วาระจิตของศิษย์เป็นเยี่ยม เป็นบางเวลาที่ศิษย์กลับเข้ามาหาท่านและขออุบายธรรมขอให้ท่านช่วยแก้ไข ฉะนั้นหลวงปู่สิงห์จึงต้องรับหน้าที่แทนหลวงปู่มั่นนับว่าหนักหนาพอสมควรทีเดียว หลวงปู่สิงห์มักจะฝึกให้ศิษย์ทั้งหลายได้อสุภกรรมฐานจากซากศพที่ชาวบ้านเขานำเอามาฝังบ้างเผาบ้างหรือไม่ก็ใส่โลงไม้บางครั้งท่านจะพาลูกศิษย์ไปเปิดโลงศพหรือขุดขึ้นมาดูเพื่อฝึกพระลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่สิมพุทธจาโรได้กล่าวถึงพระอาจารย์สิงห์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านไว้ว่า เมื่อหลวงปู่สิงห์ท่านเห็นว่าศิษย์องค์ใดฝึกสมาธิภาวนาแก่กล้าตามวาระความสามารถแล้วท่านจะแยกให้ไปอบรมธรรมโดยลำพัง ครั้งหนึ่งหลวงปู่สิงห์ท่านได้เคยพาคณะศิษย์ของท่านไปปักกลดที่ป่าช้าบ้านเหล่างาจังหวัดขอนแก่นซึ่งในกาลต่อมาเป็นวัดชื่อว่าวัดป่าวิเวกธรรม อุปมาเป็นกองบัญชาการฝ่ายพระประพฤติปฏิบัติธรรมส่งเสริมสานุศิษย์ทั้งมวลออกเผยแพร่ธรรมไปตามอำเภอต่างๆจนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในกาลต่อมา พระลูกศิษย์ของหลวงปู่สินอีกองค์หนึ่งซึ่งในกาลต่อมาท่านได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดท่านหนึ่งคือหลวงปู่ฟั่นอาจโร หลวงปู่ฟั่นท่านเคยธุดงค์ในคณะหรือกองทัพธรรมที่มีหลวงปู่สิงห์เป็นพระหัวหน้าคณะ ต่อมาหลวงชาญนิคมซึ่งเป็นบุคคลที่มีความเลื่อมใสในธรรมของพระพุทธเจ้าและเลื่อมใสในพระธุดงค์กรรมฐานมากมีประสงค์เป็นอย่างยิ่งที่จะฟื้นฟูจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นศูนย์รวมของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงได้นิมนต์หลวงปู่สิงห์ให้ไปช่วยสร้างวัดป่าสารวันเพื่อเป็นวัดป่าตัวอย่างของฝ่ายวิปัสสนาธุระ ซึ่งหลวงปู่สิงห์ก็รับนิมนต์ตามคำขอของหลวงชาญนิคมก่อสร้างวัดป่าสารวันจนเป็นที่เรียบร้อย เดิมบริเวณวัดป่าสารวันนั้นเป็นป่ารกและมีต้นไม้ที่เป็นมงคลอยู่ต้นหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาคือต้นสาละ หลังจากสร้างวัดป่าสารวันเสร็จสิ้นแล้วบรรดาลูกศิษย์ที่เป็นยอดขุนพลทางธรรมของท่านได้เดินทางมาอยู่จำพรรษากับท่าน ต่อมาท่านได้พาคณะออกเดินธุดงค์ผ่านป่าเขาไปในที่ต่างๆจนมาถึงอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ท่านได้พักปักกลดณบริเวณป่าช้ารกร้างว่างเปล่า หลวงปู่สิงห์และบรรดาลูกศิษย์ต่างก็ออกไปยังหมู่บ้านต่างๆนำธรรมของพระศาสดาเจ้ามาสู่ประตูบ้านให้ชาวบ้านที่ยังติดขัดในความประพฤติยึดถือในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ต่างๆหันมารับพระไตรสรณคม หลวงปู่สิงห์ท่านตั้งใจว่าจะพยายามสร้างวัดป่าขึ้นที่นี่เพื่อเป็นปูชนียสถานสำหรับผู้ที่มีความสนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ท่านก็ถูกชาวบ้านส่วนใหญ่คัดค้านอย่างรุนแรงและข่มขู่ท่านว่าถ้าหากมีการสร้างวัดป่าขึ้นพวกเราจะฆ่าท่าน ท่านมาพิจารณาด้วยสติปัญญาอันรอบคอบไม่เกรงกลัวต่อคำขู่ไม่เกรงว่าจะต้องตายด้วยน้ำมือของชาวบ้านชีวิตนี้พระอาจารย์สิงห์ได้มอบถวายชีวิตไว้กับพระพุทธเจ้าแล้ว และด้วยกระแสแห่งพรหมวิหารธรรมของท่านซึ่งมีพลังอำนาจได้แผ่ไปยังบุคคลที่ประสงค์ร้ายต่อท่าน จึงสามารถเปลี่ยนใจเขาเหล่านั้นให้รับฟังธรรมะที่ท่านแสดงยกเหตุผลอันสุขุมอ่อนโยนป้อนเข้าสู่จิตใจจนระลึกถึงความผิดของตนที่คิดชั่วร้ายต่อพระสงฆ์ผู้มีความบริสุทธิ์ด้วยศีลธรรม และในที่สุดนอกจากยอมรับฟังธรรมอันวิเศษแล้วยังช่วยกันสร้างสำนักสงฆ์เพื่อถวายแก่หลวงปู่สิงห์และคณะด้วยจนสำเร็จ หลวงปู่สิงห์ท่านได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่ดุลซึ่งในสมัยนั้นหลวงปู่ดุลท่านยังอยู่ในฝ่ายมหานิกายยังไม่ได้ยติเป็นธรรมยุตกนิกาย หลวงปู่สิงห์ท่านเกิดชอบอัธยาศัยไมตรีของหลวงปู่ดุลและได้เห็นปฏิปทาในการศึกษาประพฤติปฏิบัติกิจในพระศาสนาอย่างจริงจังและมีความตั้งใจจริง พระอาจารย์สิงห์จึงได้จัดการช่วยเหลือพระสหาย หลวงปู่ดุลได้ยติเป็นพระธรรมยุตกนิกายได้เป็นผลสำเร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หลวงปู่สิงห์ท่านมีน้องชายที่สนใจทางด้านปริยัติธรรมจนสามารถสอบได้เป็นมหานั่นคือพระอาจารย์มหาปิ่น แต่หลวงปู่สิงห์มีความประสงค์ให้พระผู้น้องได้ประพฤติในทางปฏิบัติธรรมท่านจึงปรารภเรื่องนี้กับหลวงปู่ดุลและได้เชิญหลวงปู่ดุลให้ช่วยทรมานและชักนำพระมหาปิ่นให้มาสนใจในทางธุดงคกรรมฐาน การทรมานไม่ได้ใช้วิธีอื่นที่เรียกว่าความรุนแรงแต่เป็นการทรมานให้เห็นความสำคัญและปฏิปทาในการปฏิบัติ ในที่สุดพระอาจารย์สิงห์และหลวงปู่ดุลท่านก็สามารถทรมานโน้มน้าวความคิดจิตใจของท่านพระอาจารย์มหาปิ่นให้เลื่อมใสในธุดงคกิจได้จนหมดสิ้น ต่อมาหลวงปู่สิงห์พระอาจารย์มหาปิ่นและบรรดาพระอาจารย์ฝ่ายปฏิบัติต่างๆหลายท่านเดินธุดงค์ผ่านมาทางจังหวัดปราจีนบุรีท่านได้เปิดสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นแห่งหนึ่งซึ่งบริเวณนั้นเป็นป่าช้าหรือเรียกว่าป่ามะม่วง การมาจำพรรษาที่นี่ท่านได้นำธรรมะปฏิบัติสอนให้ชาวบ้านโดยทั่วไปประพฤติปฏิบัติ จนปรากฏว่าชื่อเสียงในการสั่งสอนและแสดงพระธรรมเทศนาของท่านลึกซึ้งจับใจฟังแล้วเข้าใจง่ายคนที่ได้สดับรับฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามจนเกิดสติปัญญารอบรู้ แต่ด้วยเหตุนี้เองทำให้สร้างความไม่พอใจแก่คนเลวบางคนเป็นยิ่งนักถึงขนาดจ้างมือปืนมาฆ่าท่านแต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในขณะที่มือปืนเล็งปืนขึ้นหมายยิงท่านเท่านั้นต้นไม้ทุกต้นในบริเวณป่าช้าแกว่งไกวเหมือนถูกลมพัดอย่างรุนแรงขนาดต้นไม้ต้นโตๆยังล้มระเนระนาดหมด ทำให้มือปืนใจชั่วตกใจแม้เหลือกำลังจะวิ่งหนีแต่ก็ก้าวขาไม่ออกปืนที่หมายจะยิงพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ตกหล่นอยู่บนพื้นดิน มือปืนจึงก้มลงกราบพร้อมกับกล่าวคำสารภาพผิด หลวงปู่สิงห์ได้ฝึกอบรมจิตใจของมือปืนรับจ้างด้วยความเมตตาและปล่อยตัวไป และในเวลาต่อมาผู้มีอิทธิพลที่จ้างมือปืนฆ่าหลวงปู่สิงห์ได้สำนึกและได้รับฟังธรรมโอวาทจากหลวงปู่สิงห์เกิดปิติในธรรมะอย่างล้นพ้นเลื่อมใสศรัทธาด้วยจิตใจบริสุทธิ์จึงพร้อมใจกันฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิงห์และได้ชักชวนกันสร้างสำนักสงฆ์อันถาวรถวายหลวงปู่สิงห์เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณของท่านที่ได้เปิดตาเปิดใจพวกเขาให้ได้รับแสงสว่างในธรรมะและได้ตั้งชื่อไว้ว่าวัดป่ามะม่วงหรือวัดป่าทรงคุณแห่งจังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบันนี้ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลวงปู่สิงห์ท่านได้เดินธุดงค์ผ่านมาพักจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านนาสีดาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีท่านได้พบกับเด็กหนุ่มรุ่นรุ่นคนหนึ่งมีความนับถือเคารพหลวงปู่สิงห์มากเป็นพิเศษเข้ามารับใช้อุปถากทุกสิ่งอย่างเด็กหนุ่มคนนั้นคือหนุ่มเทศหรือหลวงปู่เทศเทศลังสีนี้เองซึ่งในขณะนั้นท่านมีอายุสิบหกปี หลวงปู่สิงห์ท่านได้มองเห็นบุญญาธิการของหลวงปู่เทศตั้งแต่แรกพบ เมื่อคณะธุดงค์ของท่านจะออกจากวัดบ้านนาสีดา หลวงปู่เทศหรือในขณะนั้นคือหนุ่มเทศได้ขอติดตามพระอาจารย์ไปด้วย หลวงปู่สิงห์จึงได้ให้ไปขออนุญาตบิดามารดาเสียก่อนและก็ได้เป็นไปตามสภาพกุศลเกื้อกูลทุกประการ หลวงปู่สิงห์ท่านได้พาคณะธุดงค์เดินตัดตรงไปที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายและได้พักจำพรรษาโดยปักกลดในบริเวณป่าช้าแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งปฏิบัติสมาธิภาวนาธรรมชื่อว่าวัดป่าอารัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ท่านได้พร่ำสอนลูกศิษย์รักคือหนุ่มเทสให้รู้จักเจริญพรหมวิหารธรรม ต่อมาท่านได้มอบหมายให้พระอาจารย์ลุยเป็นอุปชาบรรพชาสามเณรเทสขึ้นที่วัดบ้านเค็งใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ในการทดแทนพระคุณอันสูงล้ำของบิดามารดา หลวงปู่สิงห์ได้เดินทางไปโปรดบิดามารดาจนมีจิตใจแจ่มใสเบิกบานในธรรมท่านได้ให้บิดามารดาเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยการแนะนำไปทีละน้อยซึ่งเป็นหน้าที่ของบุตรพึงกระทำเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม สำหรับในคลิปนี้คัมภีร์กัปสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและรับชมก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับ สวัสดีครับ